สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวจีน จากการประกาศอันดับคะแนนสะสมนักแบดมินตันโลกของสหพันธ์แบดมินตันโลก โดยประเภทคู่ผสมบาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์กับปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย หลังได้แชมป์สี่รายการล่าสุดทำให้อันดับโลกแซงคู่ผสมจากจีน เจิ้งสี่เหวยกับหวงย่าเฉียว ขึ้นมาครองคู่ผสมมือหนึ่งของโลกได้สำเร็จ จากเพจแบดมินตันไชน่าก็มีชาวจีนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ ยินดีกับนักแบดมินตันจากไทยแลนด์ทั้งสองคน นี่คือผลของความพยายามสำหรับคู่ผสมของจีน กีฬามันก็มีทั้งแพ้และชนะ หวังว่าปีหน้าพวกคุณจะกลับมาเป็นมือหนึ่งของโลกอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อไปครับ การขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกเป็นเรื่องยาก แต่การรักษาเอาไว้ยากยิ่งกว่า ปีหน้าจะต้องมีนักกีฬาจากจีน ไปกระชากตำแหน่งของพวกคุณลงมาอย่างแน่นอน กอดมันไว้ให้ดีนะ เตือนด้วยความหวังดี คอมเมนต์ต่อไปครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น สำนวนนี้คงใช้ได้กับพวกคุณ ถึงแม้ฉันจะรู้สึกผิดหวัง แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ นักแบดมินตันคู่ผสมจากไทยแลนด์คู่นี้ จะเป็นกระดูกชิ้นโตของนักแบดมินตันจีน ในการชิงเหรียญทองโอลิมปิกที่ปารีสอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปครับ โอลิมปิกเกมที่โตเกียว ถ้าฟอร์มการเล่นของนักแบดมินตันจากไทยแลนด์คู่นี้เป็นอย่างนี้ ไม่แน่นะ เหรียญทองคู่ผสมอาจจะไม่ใช่ของจีนก็ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ วินาทีนี้ต้องยกให้คู่นี้ บาสและปอป้อ แข็งแกร่งรวดเร็วหนักแน่นและแม่นยำ ชื่นชมนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ นานทีปีหนจะมีนักแบดมินตันจากไทยแลนด์ได้ขึ้นเป็นมืออันดับหนึ่งของโลก เก่งมาก ต่อไปต้องพยายามทำผลงานให้ดี เพื่อรักษาอันดับมือหนึ่งของโลกไว้ให้นานที่สุด คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าหากเจอคู่ผสมของจีนที่อยู่อันดับสองและอันดับสามของโลก มีสิทธิ์จะถูกแย่งอันดับหนึ่งได้อย่างแน่นอน ขอให้รักษาฟอร์มการเล่นให้ดีนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ได้มายากสำหรับมืออันดับหนึ่งของโลก จงรักษามันเอาไว้ให้ดี เพราะเส้นทางของนักกีฬาทุกคนต่างมุ่งหวังไปที่จุดเดียวกัน อย่างน้อยก็ขอให้อยู่ในอันดับหนึ่งได้สักหนึ่งปี คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้นักแบดมินตันคู่ผสมของจีนที่ตกจากอันดับที่หนึ่งมาอยู่อันดับที่สอง ขอให้พวกคุณทั้งสองตั้งใจกับการฝึกซ้อมและการแข่งขัน แพ้ชนะหรืออันดับขึ้นลง มันเป็นเรื่องธรรมดาสู้ต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ กว่าจะเป็นมือหนึ่งของโลกได้ต้องทุ่มเท เหนื่อย อดทนและมุ่งมั่น นับถือใจ ขอให้รักษาฟอร์มการเล่นที่ดีเอาไว้ คำนี้เมื่อปีที่แล้วฉันเคยพูดกับนักแบดมินตันคู่ผสมของจีน ตอนที่พวกเขาได้ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก มาปีนี้ ตอนนี้ ฉันขอมอบคำพูดนี้ให้กับพวกคุณ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันรู้ว่าพวกคุณกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ทั้งคู่ต้องขยันฝึกซ้อม อดทน ไม่ยอมแพ้มุ่งมั่น มีทั้งหยาดเหงื่อและน้ำตา คงไม่ต่างจากนักกีฬาแบดมินตันของจีน ตอนที่ได้เป็นมือหนึ่งของโลก คอมเมนต์ต่อไปครับ สมควรได้เป็นมือหนึ่งของโลก เพราะตั้งแต่ช่วงกลางปีมานี้ก็เก็บคะแนนได้เกือบทุกทัวร์นาเมนต์ ยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ ต้องบอกว่านักแบดมินตันจากไทยแลนด์คู่นี้ มีพัฒนาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าตอนโอลิมปิกเกมที่ผ่านมาเล่นได้ท็อปฟอร์มอย่างนี้ คงมีสิทธิ์เบียดแย่งเหรียญทองจากนักกีฬาแบดมินตันของจีนอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปครับ การที่นักแบดมินตันจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกได้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีทั้งจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สวีเดน และเดนมาร์ก แต่พวกคุณก็สามารถทำได้ เก่งมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ นักแบดมินตันจากไทยแลนด์คู่นี้ใช้เวลาเพียง หก ปีจากอันดับที่ สามร้อย กว่า ก้าวขึ้นมาเป็นมืออันดับหนึ่งของโลก ยอดเยี่ยม ขอแสดงความยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ ชื่นชมว่าคู่นี้เก่งนะ ที่ได้ขึ้นเป็นมืออันดับหนึ่งของโลก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งพวกเขาก็ได้อานิสงส์จากการถอนตัวของนักแบดมินตันจีน จากนั้นก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ใช่ แต่ฉันก็ไม่มั่นใจว่าต่อไปถ้าคู่ผสมของจีนได้เจอกับพวกเขา ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อไปครับ ดูจากสถิติการแข่งขันของคู่นี้แล้ว พวกเขาแข่งปีนี้ปีเดียวได้แชมป์มากกว่าหลายปีที่ผ่านมารวมกันเสียอีก มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ปีหน้าจะเป็นฤดูกาลแข่งขันที่เข้มข้น เบียดแย่งแชมป์กันอย่างแบบหายใจรดต้นคอ เพราะตอนนี้นักกีฬาแบดมินตันแต่ละชาติมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันหมดแล้ว ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวจีน ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ